กับผมกับผมอีกแล้วครับ ทิดโยนซื่นซื่อเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันนี้ก็มีนี่อีกแล้วนะครับ ขนมจีนขนมจีนช่วงนี้เรากินขนมเส้นนะครับ ช่วงนี้กำลัง เข้าพิธีกรรมเข้าเส้นอยู่เข้าเส้นอยู่นะครับ มาครับพี่น้องโอ้เมื่อวานยังไม่หมด นี่จะอยากกินอีกก็ขนมเก่าก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็นี้เลย นี่นี่ครับสามสี่หัวเขาว่ากันไป วันนี้มีนี่ครับ เขาคือ แกงปลาสวายครับ แกงปลาสวาย นี่ครับ มาแล้วก็อย่างนี้เลย ตักแกงปลาสวาย ไปลาดลาดลาดลงไป ลาดลงไป อนุญาตบอกครูบาอาจารย์ถวายพระพุทธก่อนนะครับ มามามา มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องมา ตรงนี้เราก็เป็นคนมักเส้นมักเส้นนะครับนี่ อือหือ อืม มาครับหลังจากที่ถวาย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราก็ มา เราฝากตัวเป็นขโยมนะครับเป็นลูกศิษย์ มาพี่น้อง อืม จับจับ กินเพื่ออยู่นะครับเนาะ กินกระปุ้นครับ เรื่องเรื่องเบื่อข้าวครับจะมากินข้าวนี่ครับ เบื่อข้าวหุง กินข้าวปั่น นะครับ กินข้าวโม่ นะครับ เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กชีวิตลำบากครับ อยากกินกับอยากกิน ต้องไปรับจ้าง ครับ รับจ้างโม่โม่ข้าวโม่ข้าวเพื่อทำเป็น ข้าวเหนียวนะครับนะ ก็ข้าวเหนียวแช่นะครับ คอยหยอด นะครับ อืม คอยหยอด คอยหยอดข้าวหยอดน้ำลงไปนะครับ ก็จะได้ แต่ตังหนึ่งก็ห้าบาท ห้าบาทหกบาทสองบาทสามบาทอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ไงข้าวน้อยข้าวมากอะไรนะครับ ได้เสร็จมาแล้วก็ไปซื้อขนมเส้นกินก็หมดแล้วนะครับห้าบาทนะ ส่วนมากประจำประจำครับหาเงินรายได้จาก การที่ไปโม่แป้งรับจ้างโม่แป้ง ขนมจีนนะครับ จริงครับชีวิตวัยเด็กนะ อืม เราชีวิตวัยเด็กนิดนึง นะครับ ชอบขออนุญาตปู่ไป โม่ แป้งขนมจีนนะครับรับจ้าง แต่ต้องบอก บอกปู่ทุกครั้ง บอกย่าทุกครั้งทุกหนนะครับ แล้วเราจะไปรับจ้างโม่ นะครับ จำได้ทุกวันนะครับ รับจ้าง ขนมจีนแล้วก็รอเวลา จังหวะ แม่ค้ามาแม่ค้าก็รู้จักกันครับรู้จักกัน บังเอิญที่เราก็เป็นเด็กน่ารักซะด้วยตอนเป็นเด็กอะไรเงี้ย ก็เห็น มาเราก็ ลงไปช่วยเขาช่วยเขาเข็นรถขึ้นไปแล้วก็จะยกของหนักๆลงตั้งร้านของไทยขนมจีนกินนะครับนะ อืม เรื่องจริงครับเรื่องจริงเลย ไม่อายครับไม่อายเป็นอาชีพที่ว่า เออเราเป็นเด็กเนาะหารายได้เสริมครับ ได้มาก็ฝากปู่ไว้นะครับเงิน ที่ได้มาแล้วก็ค่าจ้างห้าบาทสิบบาทก็ฝากปู่ไว้ อืมอืม มองดูภายนอกเป็นคนดีครับ แต่ใครจะรู้ว่าผมใส่หน้ากากบังไว้แหม หยอกหยอกผมเป็นคนดีนะครับ คนดีที่โลกไม่จำผมนะ อืม อื้อหือ ทีนี้ก็ ซื้อขนมจีนเสร็จแล้วก็ไปซื้อ ขนมหวานอยากกินขนมหวาน ทีนี้หา ข้าวอะไรเขาเรียกข้าวอะไร ข้าวตังข้าวจำมาเลยนุ่มๆทีนี้หาไม่เจอ ก็เลยได้นี่บัวลอยกับเพื่อนยากมานะ ก็ไม่รู้ทำไงชีวิตอยู่เหมือนตัวคนเดียวนะครับเราก็ใช้ชีวิตบัวลอยไป ไม่รู้จะลอยไปไหนบัวนะ เวลายืนลังเลอยู่ระหว่าง แกงฟักทองใส่เห็ด กับแกงปลาสวายเลือกจะเลือกเอาอะไร ก็ลืมไปว่า จากที่วิเคราะห์ ด้วยสมองอันปราดเปรื่อง ก็รู้สึกว่าแกงปลาสวายไม่ได้กินหลายวันแล้ว ร่างกายขาดโปรตีนมาก ก็เลยต้อง สรุปว่าอยากกิน อืม โอ้นี้ น้ำยาสมุนไพรยังไม่สุกเลยนะ อืม อืมเดี๋ยวเราเห็นน้ำยาสมุนไพรต้มสุกแล้ว เราจะแก้วกันนะ แล้วแล้วเราก็ได้มาแล้ว ความร้อนกำลังครึ่งยี่กุยเลยร้อนเลย เราจะคู่ก่อนใจเย็นก่อนนะ แดงโล่เลย เห็นไหมฝางไม่ฝาง นะครับ ก็ยังแดงไม่หายนะครับนะ สุดยอด วันนี้ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะ อืม สุดยอด อืม บอกว่าการที่กินอะไรที่อร่อยๆมันก็ขึ้นหนึ่ง ขึ้นอยู่กับใจที่เราชอบด้วยนะ สองก็อีกอย่างการกินที่เราไม่ต้องมี กฎเกณฑ์อะไรมากมายนะ อืม อือหือ สุดยอด อืมเจอหัวเป็นไง อืมแซ่บตัว นัว อืม แตะ อืม อืม อื้อหือ บอกแล้วว่าหลายคนจะอึ้ง นะ อืม ผมแดกอย่างนี้อยากให้ไปบ้านกูเลยเรื่องวะเนาะ อืม หน่อยอย่าให้ยัดอย่าให้ยัด นะ นี่ก็มีเท่านี้แหละนะ ตามหมด เดี๋ยวแยกหาลองไข่หวานต่อ ความ แล้วเราก็เป็นคนประหยัด มัธยัสถ์นะ อืม เป็นห่วงเป็นห่วงสุขภาพ กับเด็กล้างจานที่บ้าน เป็นห่วงสวัสดิภาพของเขา แกะยากแกะให้มัน เนื่องจาก ผมเห็นวิธีแล้วว่าวิธีการแกะมันแกะยากนะครับ นี่ครับ เพื่อเป็นการประหยัดนะครับนะ แล้วก็ไม่อยากให้เด็ก รับใช้คนล้างจานใน คฤหาสน์นะเดินลงเพราะว่าหาถ้วยจานมาให้เรา เราก็ไม่ต้องนะครับก็อย่างนี้กันมาเลย นี่ครับ อาจจะมีเผ็ดๆแซ่บๆมันหวานมันๆมั่งครับประมาณนี้ครับสะท้อนแสงมองไม่เห็นบัวลอย ก็ไม่เป็นไรครับมามา ก็อนุญาตโซ้ยกันเลยนะครับเนาะอนุญาตโซ้ยเลยนะครับเนาะ นี่ครับนะ อือหือ ตัวแบบสุดยอดครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดเป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วยครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม อือ อือหือ อือหือ เก็บกล่องยอด ในเมื่อตอนเมื่อตอนเมื่อตอนเมื่อวาน อืม เนี่ยบ๊ายบายสวัสดีครับ